สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิภาพี่น้องเบิ้งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อการนะครับบ้านหันทาบัวชัยตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม วันนี้พ่อเพิ่นมีควายงามมาฝากอยู่สองตัวนะครับเป็นสาวน้อย
สาวน้อยสาวน้อย
นะครับสวยๆเลยนะครับมาฝากในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นไว้สิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับ
วันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ครับ
นะครับผมอยู่สองตัว
สาว สาวอ๋อ
เป็นสาวน้อยสาวสวย
สาวสวย
ตัวนี้เพิ่นตัวน้อยเพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
นุ่ยครับนุ่ย
น้องนุ้ย กับน้องนุ่นเนาะ
น้องนุ่น
เอาน้องนุ้ยก้อนน้องนุ้ยนี่เพิ่นเป็นลูกของใครครับนี่
มีกูไทยกัน
ลูกบิ๊กอุทัยนะครับมีใบป่ะครับตัวนี้
ตอนตอนมุ้ยใบเพิ่นเฮ็ดหาบ่เห็นผู้เฒ่าหาบ่เห็น
บ่มีใบเนาะเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยแต่ว่าน้อง
น้องนี่มีใบ
น้องนุ่นนี่มีใบ
ครับ
ไอ้น้องนุ้ยจักเดือนครับนี่
อันนั้นหกเดือนถึงเขาเจ็ดเดือน
หกเดือนความสูงของเพิ่น
ตัวนี้แปด
ความสูงร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเนาะ นะครับผม มาเบิ้งไอ้ตัวแรกกันก้อนนี่อัตลักษณ์เบิ้งชัดเจนนะครับผมเพิ่งสนสะพายป่ะครับเนี่ย
โอ้สะพาย
นะครับแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับเนาะ
มีตำหนิครับ
ใบหูหักนะครับเบิ้งเอา นะครับใบหูหักฟอนลำ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
อันนี้
ขวัญดี สีขนสวยสีขนสวยเลย
อันนี้ก็งอๆจังน้อยมาหักทอตัวนั้นดอกตัวนี้
นะครับอันนี้ข้อหนาเล็บดีอ่างไง
เนี่ยนี่มันเพชรอุดรเลย
อืมแม่เป็นสายข้างเพชรอุดรมาครับ
ครับเพชรอุดร
ถ่ายไงเลยถ่ายเต็มดี นมซีเต้า นะครับผม นะครับเบิ้งกับรอบกันก้อนหัวโหนกดีนะครับเนาะ
ครับ
คอกันหนาดีเอาจุงจูงมากเนาะพี่หน่อยครับจูงมาพี่หน่อย ให้เพียงแจ้งกัน คอยังไม่เป็นเชือกมันได
จับเชือกสีไรสีไรคน
นะครับ นี่ครับขวัญสองทาง ชัดเจน
เดี๋ยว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 
นะครับผมเพิ่นยังไม่เป็นเชือกมันไดบ่ยังบ่ยังบ่ยังครับจับไว้ก่อน
เอา
นะครับ
เอา
ท้ายยกสูงท้ายสวย ไอ้น้องนุ้ยนะครับผมอายุหกเดือน
ครับ
ไอ้ลูกสาวบิวไทยเนาะ
ครับลูกสาวบิวไทย
ไอ้สิเปิดราคาเลยครับนี่
หนึ่งแสน
เปิดไปแสนหนึ่ง
ครับต่อรองได้
ต่อรองกันได้
ครับ
นะครับผมเปิดที่ว่าจะได้สาวสวยพนักสายพันธุ์กัน
ครับ
โคนหางไงๆ นะครับนี่หนึ่งแสนต่อรองราคากันได้เอาบอกเบอร์พ่อน้องได้พ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าเจ็ดสี่ สามห้าสี่สี่คือเขาน่ะ
ของพ่อการเนาะ
ครับครับ
เบอร์เดิม
ครับ
นะครับผมเปิดสาวสวยตัวแรกไว้น้อยๆเนี่ยเบิ้งเอาพี่น้อง ขาใหญ่ดีนะครับหนาชัดเจนเลย หนึ่งแสนกะต่อรองราคากันได้ นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ้งตัวต่อไปกัน
ครับ
อันนี้น้องนุ่นเนาะ
น้องนุ่น
อันนี้ลูกสาวบิวไทยกัน
ครับบิ๊กอุทัย
ตัวนี้มีใบเนาะ
มีใบครับอันนี้มีใบ
จักเดือนแล้วครับนี่
แปดเดือนครับ
ขอเบิ้งเอกสารก่อนแปดเดือน
ครับ
สูงหลายไหมล่ะพ่อ
สูงร้อยยี่สิบยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวขอเบิ้งเอกสารก่อนนะครับนี่
ครับครับใบ
บิ๊กอุทัย นะครับหลอด
ใบ ครับโบอิปเตอร์ดอก
นะเบิ้งเอาดอกแดงเพิ่นนี่
งาน
อืมแปด
หัก
แปดเดือน
ยัดใส่ไฟหญ้าจนว่าหักเบิดแล้ว
ครับ
เนี่ยไว้น้ำเถียงหัก
อืมแต่ว่าเอกสารชัดเจนเนาะ
ครับครับครับ
ในลูกบิ๊กอุทัยเบิ้งออกมาใจลูกมาแปดแปดเดือน
ครับอัตลักษณ์เพิ่นดี
สูงที่ร้อยยี่สิบห้าแล้ว
ครับ
หัวบักใหญ่พี่น้องกระโหลกเบิ้งเขาเปิดสวยเนาะ
เขาเขาเป็นทางเพิ่นละเขา
อืมนะครับหลังตรง
ครับสาว
ท้ายใหญ่
เมืองทายางเพิ่น
แข้งขาพี่น้องเบิ้งแข้งขาเบิ้งเล็บดี เบิ้งเล็บเพิ่นก้อนเล็บดีไม่ตำหนิหยัง
เล็บสัก เล็บสักค่อยเล็บค่อยขวดดี
นี่ครับขวนก็ดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ขวนก็ดีหางกระลาม
ทาย หาทายนมให้เพิ่นเบิ่งได้เป็นเตอเลี้ยงลูกดีบ่
เดี๋ยวเบิ้งนมให้พี่น้องเบิ้งนมก่อนค้นหางยังไงแล้วบังมิดพี่น้องครับควายแปดเดือนเบิ้งเอา
เบิ่งดูบ่
นะครับนมซีเต่าสวยๆ นะครับสวยงามเลยสำหรับน้องนุ่นนะครับลูกสาวบิวไทยฟังเนียนมืด อาจูมากนอกหน่อยพ่อสูงพี่
มาลูกมา
นะครับผมอ่าเบิ้งรอบๆกันให้ เบิ้งกันคักในตาเพิ่น งามดีพี่น้องครับตัวนี้
ครับครับ ครับครับ
หนาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับสม
ท้ายก็ยกสูง
สมราคาสมราคา
อันนี้สิเปิดให้เร็วพ่อ
สองแสนครับต่อรองได้คือเก่านั่นล่ะ
ลูกสาวบิวไทยเปิดไปสองแสนเนาะ
ครับ
ตัวนี้มีหลักฐานชัดเจน
ครับ
นะครับผมตัวนั้นก็เพิ่นก็มาน้ำกัน
การันตีได้คอกเดียวกัน
เพราะว่าแต่ว่าใบตัวนั้นมาหาไม่เห็น
ใบ แต่ใบนี่ก็เจียบหาบ่เห็นนี่
<laughs> หลอดกระหักไปแล้วเนาะ
ยัดใส่น้ำไผ่หญ้าจนว่า
อ
หยืองเบิด
ม นะครับสวยๆเลยมันนี่เปิดกันสองตัวเป็นสาวน้อยสาวสวยทั้งสองเลยเป็นลูกสาวบิวไทยอันนี้แม่เพิ่นสายเนี่ยเพาะ
อันนี้แม่เพิ่นสาย ควายอุดรเท่านี้ล่ะ
สายอีสานเนาะ
สายอีสานควายอุดรเท่านี้แต่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
อืมแต่ว่า ไงเพื่อน
ใหญ่เลิก
แม่เพิ่นดีเพาะ
ครับ
ใจลูกมาถือว่าใจลูกมาดีเลย
ครับครับ
แปดเดือน แต่ว่าหนาอีหลีพี่น้องหนาเบิ้งกับตัวจริงกันเอา
เอาเบิ่งทายางเบิ่งทายาง
ถ้าเดินท่าย่างกัน
มาลูกมา
อันนี้เปิดไปสองแสนได้พอ
ครับ
กะตอนที่เขา
ต่ออะไรคือเก่า
เดี๋ยวให้น้องมึงเล็บกันดีก่อน มึงแข้งมึงขามึงเล็บเพิ่น นี่ครับควายงามเป็นเกียรติควายงามนะพอเนาะ
ครับ
นะครับขวนดีหน้าตาดี อัตลักษณ์ชัดเจนทุกอย่างอ่องคอเบิ่งเอาพี่น้องครับนี่
อืมของของข้อชัดเจน
เป็นสีขนทองสีเหล้าสวย
ครับ
นะครับหนางามเลย
ให้เพิ่น คันเพิ่นได้พอปีมันบ่เป็นจังซี่แล้ว
อืมนะครับผมเอาเปิดไว้สองแสนกับต้อนได้
ครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องมีรอบนึงพอ
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่สามห้าสี่สี่คือเก่าเหรอครับ
ของพ่อการ
ครับครับครับ
นะครับผมมื่อนี้เปิดอยู่สองตัวว่าจะเป็น
ครับครับ
น้องนุ่ย
ครับ
นะครับอายุหกเดือน หนาใหญ่อัตลักษณ์เด่น หนึ่งแสนนะครับนี่สวยๆนี่
เออ
ต่อกันได้ แล้วก็น้องนุ่นจำซื้อดีนะพ่อจำซื้อดี
ครับครับครับจำ มันวันได้ดูมันเอาได้ว่าไม่เอิ้นวันถนัดอยู่
<laughs> น้องนุ่นน้องนุ่นนะครับนี่
ครับ
ลูกบิ๊กอุทัยทั้งสองเลย นะครับอันนี้ก็เปิดไปสองแสนทวนต้อนได้
ครับ
ต้อนทุกตัว
ตัวอะไรทุกตัว
มาเบิ่งตัวจริงกันได้ก่อน
ครับครับงามงามงาม่
นะครับอยู บ้านหันทราบุชัยเนาะ
ครับงามเข่าข้อดี
ครับผมอ่ะสวยๆเลย
สวยทุกส่วนค่อยน้อยสิสวยทุกส่วน
มักตัวใดก็โทรมาตัวลองพูดคุยกัน
ท้ายก็งาม ครับ
นะผมมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกัน นะครับขันมีความงามราคาดีกสิพาพี่น้องมาเบิ่งมารับชมเหมือนเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องชาพาเที่ยวไว้นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ